สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องร้อยละอัตราส่วนนะครับ เรื่องร้อยละอัตราส่วนเนี่ย ผมจะมองเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ โอเค เรามาดูเลยนะครับว่าวิธีการทำอย่างไงนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยถ้าเป็นร้อยละอัตราส่วนนะครับ หรือเรื่องเปอร์เซ็นต์นะครับ คือเรื่องเดียวกันนะครับ เบื้องต้นเลยผมจะให้ตำแหน่งนี้เป็นเลข100นะครับ ตรงข้างบนเนี้ยข้างบน100เนี่ยจะใช้คำว่าร้อยละนะครับ หรือคำว่าเปอร์เซ็นต์ คำว่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมจะมาใส่ข้างบน100ตรงข้างล่างเนี่ยผมจะใส่คำว่าของ ตรงนี้นะครับใช้คำว่าเป็น หรือเท่ากับ โอเคนะครับ มาทวนกันนะครับ แล้วเราจะไปทำโจทย์กันนะครับ คำว่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ผมจะใส่ตรงนี้100อยู่ตรงนี้คงตัว คำว่าเป็นหรือเท่ากับใส่ตรงนี้ ส่วนตัวผมก็จะจำว่าอ๋อถ้าเป็นเนี่ยสมมุติว่าอันนี้มันเป็นหลุมศพก็ว่ากันไปหรืออะไรก็ได้นะครับ คำว่าเป็นเนี่ยมันจะต้องหมายถึงว่าคนยังไม่ตายอ่ะอยู่ข้างบน คำว่าของเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หนัก มันเลยอยู่ข้างล่างนะวิธีการจำของผมนะครับ ส่วนท่านอื่นจะจำยังไงก็ได้แล้วแต่ไม่มีผิดมีถูกแต่อย่างใดนะครับ หรือมีวิธีอื่นที่ทำก็ไม่จำเป็นต้องใช้วิธีนี้นะครับ อันนี้คำว่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ อันนี้เลข100นะครับ แล้วคำว่าเป็นหรือเท่ากับ อันนี้คำว่าของ เสร็จปุ๊บผมก็จะทำการคูณทะแยงนะครับ คูณเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะโอเค เรามาเริ่มกันที่โจทย์ข้อที่1นะครับ เขาบอกว่า 20% ผมก็เขียนอย่างนี้ก่อนนะครับ100ใส่ตรงนี้ 20 เห็นไหมครับ 20% หรือร้อยละ20นะครับ เห็นไหมครับ ของ80ของอยู่ตรงนี้ มีค่าเท่ากับ เห็นไหมครับ เท่ากับอยู่ข้างบนเท่ากับ A ทันนะครับขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็จะคูณทะแยงครับขึ้นไปนะครับ ฝั่งนี้ก็คูณ เราจะคูณก็ได้ไม่คูณก็ได้เพราะว่าหลักการแก้สมการเราต้องให้ตัวแปรเหลืออยู่ตัวเดียวนะครับ ดังนั้น A ก็จะมีเท่ากับ 20 คูณด้วย 80 หารด้วย 100 เพราะว่าไอ้ตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องคูณมานะครับ เพราะว่าเราต้องการ A นะครับ เอาอะไรตัดดีเอา 20 ตัด 21 เป็น 20 20 เท่าไหร่ครับ 25 เป็น 100 5 มาตัดกับ 80 5 1 เป็น 5 5 6 แสดงว่า A เท่ากับเท่าไหร่ครับข้อนี้ครับ ตอบ 16 นั่นเอง ข้อที่ 1 เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาข้อที่ 2 นะครับ ถ้าใครฟังไม่ทันให้ย้อนกลับไปฟังใหม่นะครับ เมื่อกี้นะครับ เหมือนเดิม 100 ใส่ตรงนี้ เห็นไหมครับ 15% หรือร้อยละ 15 มาใส่ตรงนี้ ของเห็นไหมครับ ของ 120 ของใส่ตรงนี้ ที่เหลือก็เป็นค่า A นะครับ เราก็คูณทะแยงเหมือนเดิมครับ 15 คูณ 120 ส่วนด้วย 100 เท่ากับ A เอา 20 ตัด 25 26 นะครับ เอา 5 ตัด 5 3 3 คูณ 6 เป็น 18 แสดงว่าค่า A เท่ากับ 18 นั่นเอง ผ่านไป 2 ข้อนะครับ ยากไหมครับ ไม่ยากเนาะ ผ่านไป 2 ข้อ ทีนี้เรามาข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ลักษณะเหมือนกันเลย ลองข้อที่ 3 ต่อนะครับ 20% เห็นไหมครับ ของนี่เห็นไหมครับ 270 ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น 20 คูณด้วย 270 ส่วนด้วย 100 เท่ากับ A เอา 21 25 55 25 54 20 แสดงว่าข้อนี้ก็ตอบเท่าไหร่ครับ A เท่ากับ 54 นั่นเอง โอเค ข้อ 4 เหมือนกัน ข้อ 5 เหมือนกัน ข้อ 6 เหมือนกัน ข้อ 7 เหมือนกัน มาดูที่ข้อ 8 นะครับ ที่ผมไม่เฉลยเพราะว่าลักษณะวิธีการทำเหมือนกัน ถ้าเราบวกลบคูณหารถูกก็คือถูกนะครับ ทีนี้มาข้อที่ 8 นะครับ ข้อ 8 เขาบอกว่า เราเขียนก่อนนะครับ แพทเทิร์นเราแบบนี้นะครับ 33 เป็นเห็นไหมครับ 33 เป็น ใส่ตรงไหนครับ ใส่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ของเห็นไหมครับ 55 ใส่ตรงนี้ครับ A เห็นไหมครับ A เปอร์เซ็นต์ ก็ใส่ให้ถูกนะครับ เอาใหม่นะครับ 33 เป็น เห็นไหมครับ 33 คำว่าเป็นอยู่ข้างบน ของเห็นไหมครับ A เปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ A ก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็ตัดตัวเลขหน่อย 11 3 11 5 นะครับ แสดงว่า A ก็จะเท่ากับ 3 คูณ 100 ส่วน 5 อันนี้ไม่งงนะครับ ผมต้องการ A ผมก็เลยคูณ 100 ขึ้นไปทางนี้นะครับ ก็เลยเป็น 3 คูณ 100 ส่วน 5 เอา 5 ตัด 5 ได้ 20 แสดงว่า A คือเท่าไหร่ครับ 3 คูณ 20 เป็น 60 นั่นเองนะครับ ในส่วนของข้อ 8 ตอบ 60 ทันไหมครับ?
ข้อ 8 นะครับ ตอบ 60 อ่ะผมจะมาทำในส่วนของข้อ 9 ให้ดูนะครับ ข้อ 9 นะครับเขาบอกว่า 36 เป็นเห็นไหมครับ อันนี้ 100 นะครับ 36 เป็น A เปอร์เซ็นต์ของเห็นไหมครับ ของก็ใส่ข้างล่าง แสดงว่า A นะครับ A ผมขออนุญาตเขียนฝั่งตรงนี้นะครับ A ก็จะมีค่าเท่ากับ 100 คูณด้วย 36 ส่วนด้วย 1800 0 ตัด 0 ครับ 18 1 เป็น 18 18 2 ครับ แสดงว่า A มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 2 นั่นเองนะครับ